โอเคครับ กลับมาสมบูรณ์แบบแล้ว รุ่นนี้รุ่นที่สี่นะครับ รุ่นที่สี่จะจบรุ่นแล้วยังไม่ได้ซ่อมบำรุงอะไรเลยนะครับผม เอาชุดเกียร์มาช่วยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาเครื่องไปฟิตใหม่นะครับ ชุดเกียร์เล่นสบายเลยนะครับ เครื่องปั่นแก๊สเรานะครับผม รุ่นที่สี่แล้วยังไม่ซ่อมยังไม่ฟิตใหม่นะครับ จบรุ่นนี้คือจะเอาไปฟิตใหม่นะครับ เอาชุดเกียร์เข้ามาช่วยก่อนนะครับ ก็ทดกำลังได้เยอะเลยนะครับผม แล้วก็มีการตรึงสายพานนะครับ โดยการใส่ลูกล่อนะครับ ทุกอันนะครับผม กลับขึ้นมาเร็วปกติเหมือนเดิมนะครับผม ทุกอย่างมีปัจจัยร่วมกันทั้งหมดนะ แรงลมดีนะครับ มีคุณภาพ หมูก็สบายนะครับผม ไฟฟ้าไม่ใช้นะครับ แรงลมดีนะครับผม หมูป่วยนะครับ มีแค่นี้แหละ ไม่กี่ตัวเอง